ขอบคุณค่ะ ให้รวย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 
คนเดียวเนี่ย
ที่เหลือจากนั้นให้ลูกแกบ้านไปเคลียร์กันเอง
แล้วเจ้าที่บาลำ
เอา
เขาคิดยังไงเวลา
วันนี้รวมญาติรวมญาติหลายขนาดเลยครับ เยอะเลยแบบนี้
น้อยยังไม่ถึงพันนะ
หลักร้อยถึงเลยยังออก ไป
เอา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 
สี่ร้อยนี่
นี่นี่นี่
เออห้าร้อยกับยังอยากอยู่เนาะ
ก็คนติดตามน้อยอยู่
ค่อยกินค่อยไป
คน follow ไม่มีเจ้
ต้องบัตต้องเต้น
เราก็ผมก็สงสัยตั้งแต่เจ้าแล้วนะตอนแรกผมที่บ้านมันที่กินอยู่กินอยู่บ้านตาอ้วนมาก่อนนะเอาอันหากไม้ใส่ที่ผมนึกว่าเป็นอัน ไอ้หลงแก้วกูหลงแก้วค่ะนะแล้วก็เอาไอ้ยางหนังบ้องมัดไว้ค่ะนะ ผมนึกว่าเป็นนั่นเดี๋ยวสูตรเดียวกันนะเมื่อกี้นี่ แก้วไผ่แก้วมันนะย่ำหลงแก้วนะ
โอ้พี่
ย่ำหลงแก้ว
บ้านแล้วก็ตอนหลังก็สปะมันก็หม้อมันก็เมาอะ คือตอนแรกก็คือ ตอนแรก
ตอนแรก
เล่นอยู่แล้วนี่ของกู
เออตอนแรก
จำได้อยู่นี่ของมึง ก็ตอนหลังมาก็มั่ว
เด็กๆมาเราสิ
คนส่งมันก็คนส่งให้ครับมันกูจำหรอก มันสิไปจำได้มันก็เมาคือกันเนาะ
ไม่ไม่ขนาดตายยืนวะ
อันนั้นน่ะใน
ไม่ใส่กับใส่นี่เหรอ
ไปมันก็กินคือกันนะพวกนั้น
กาดอันนั้นก่อกาดสามัคคีนั่นก่อน
แต่ปลาร้าร้านเฮาหอมลองต้องกินสิ่งประเด็กกันนี้ ไม่ใช่ปะเราจงเรื่องประเด็กกันประเด็กนี้มันดีตอนสี่ทุ่ม
ขานี่มามามาจะใส่มันขึ้นผีหลอกบ้าน เงินละ โอ้ยไม่คิดแก่ภาษีเลยเนาะ
เลี้ยง
เอาเอาตอนก้างน่ะเอาตอนง่างก้างนั่นแหละ
เขาเป็นนางเอกอันนี้
ข้าวท่าได้พอมันชอบ พอมันชอบมันก็มันพอมันกินตำส้มมัน
ลูกหมูเห็นมันกินได้ รสตามสบาย
มันต้องอย่างนี้แหละ
บ้านเฮานี่อีสานเนาะ
โอ้ถ้าลูกบ้านเฮาเขาโอ้ยสบายมากเลยนะ
ไอ้บ้าไอ้บ้าถ่ายเลยเนี่ยของแปลกๆเห็นไหมเนี่ย
ง่างก้าง
เออเนี่ยของแปลกๆเนี่ย
โอเค
ประพันธ์ไปกินนั่นดี เพชรเพชร เด็กน้อยทั้ง
เล่นไหมเล่นไหม
เนี่ยน้อย
เล่นพ่อจะว่าทำ
รุ่นนี้
เล่น
ก็ตำเองแล้วรุ่นนี้นะ
น้อยก็อ้อม
พ่อน้องรอมเก่งกว่าพ่ออีกเอาเล่นไปเลยคุยไปเลยเดี๋ยวพ่อ
อยากกินแบบ
แต่เอาให้น้องออม
ตัวนี้เนี่ยกลัวมาก
ไปยกไปยกไป
พี่ออมอ้อมเอา
ซ้ายปุ๊บมันบอก
เจ้า
เลย
ไปเออ
อร่อยมาก
ถ้าสุดทางไปก็เลี้ยวขวาเพราะที่เมื่อบ้านเขาเลี้ยวขวา
ดูแล้วจะเป็นชีสนะ
เลี้ยวซ้าย
ไม่
อ๋ออ๋อเลี้ยวซ้ายไป
ตัวนั้นไป
เค้กมะพร้าวอ่อนฝอยทอง
ระวังมาเรียนเด้อ
เนื้อตัวนั้นก็กินเหมือนกันนะ
อ๋อเขาไม่ได้ไปเออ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 ของตัวของตัวของตัวเลี้ยวซ้าย
ดูขอดู
อ๋อไปไกลบ่
มีบอกมันหอมนะเนาะ
สี่สิบกว่ากิโล
อ๋ออยู่แถวอยู่ของตัวอยู่คือด้านซ้ายบ่
ค่ะ
อ๋อ
อ้อมไม่ได้ไปถึงภูเหลือ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ถ้าถึงภูเหลือนี่บนถึงหลังอ้อมอยู่ด้านซ้ายเลย
เดี๋ยวไม่เห็น
กินสักที
ก็มันไม่เห็นเดี๋ยวก่อนนะกันอ่ะเดี๋ยวจะโดนละ
น้องสะใภ้กับคนด่านซ้าย ได้ผัวไอ้ทานอยู่ไอ้รอฐานทานกรมทหารพรานที่เบสน้องน้องเป็นทหาร
อยู่ด้านหลังพระธาตุศรีสองลัก
มันติดอยู่หั่นน้องมันอยู่หั่น
ตอนนี้ไปอยู่สกล
ตอนนี้รอเกษียณละห้าสิบแปดห้าสิบเก้าละ
น้องสะใภ้เพื่อนนะ
อืมเดี๋ยวมาใกล้กันเลย
แล้วเพื่อนก็ไปอยู่สกลแล้วเนาะ
ที่บ้านนะที่บ้านนะไม่เป็นผู้ไทย เนี่ยบ้านลุงเกียรติเนี่ยเป็นคนผู้ไทย ลุงเกียรติลุงเกียรติก็บ่ค่อยได้อู้ผู้ไทยอ่ะมันบ่ค่อยอู้กับใครนี่เนี่ยนะมาอยู่นี่ก็อู้เมืองเนาะอู้เมืองกับลูกกับเมียน่ะแล้วก็มากับน้องก็อู้เป็นลาวก็เขานะ
ค่ะ
แล้วไปอยู่บางทีนึกบ่ออก
ขอนั่งหน่อยแม่
อย่างนั้นนั่นน้องซีบางคำน่ะลืมนะผู้ไทยนะมันเป็นคำเฉพาะเขา มันเหมือนจิตลาร้องนะเต่างอยไม่ได้ยังว่าพอล้างอยู่นะ
ยัง
เอ้าแล้วของเพิ่นของเพิ่นตอนแรกเท่าไหร่คือเสื่องไว้เห็น
ยังมีอยู่
มอดเพิ่นเสื่องไว้เท่าไหร่
เหลือ
หกขวด
เหลืออีกสองสองขวด
แล้วมันไม่บูดหรอกไม่เป็นไร
อ๋อ
เอามือกินต่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มีมือดีแล้ว
เออเออ
กินมันคุ้มมือนี่ยากอย่างบ่
แม่นเราเบิดนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว
มันยังเป็นเทศกาลปีใหม่
เป็นเทศกาลเนาะ
มื้อนี้มื้อฉลองปีใหม่เด้อ
โอ้ยแม่นอยู่ดอก
เบิ่งแรกก็
น้องออมก็ปิด
ซับขาซับตะไคร้ให้เพิ่นแน่
มันพูดก็ปิดอยู่แล้ว
เบิ่งแรกก็ซับขาซับตะไคร้ให้เพิ่นแน่ อย่าเบิ่งละล่าเด้
วันพูก วันพูกโรงแรมก็หยุดเนาะน้องออมเนาะ
ครับ
เบิ่งละล่าเออซับขาซับตะไคร้ให้เพิ่นน
โอ้โอ้เลอะหมดเลยไม่เสื้อจะเปื้อนด้วย
ผมมาบ่
ำมันมันเมื่อวันบายค่ะ
โอ้ยวันนี้มีความสุขขนาดเลยผมมีแต่ผู้ใหญ่มา
ซุ้มพี่ซุ้มน้อง
ปีใหม่ก็มีเทื่อนึงเนาะ
โฮมกัน
แต่แต่ปีใหม่เทื่อนึงวันดีปีใหม่ คริสต์มาส
สวัสดีปีใหม่ต้อนรับมันบ้างปีวัวน่ะ
ไม่กินอีหยังกันนี่นั่นห้ำห้ำขับปุ้น
มันจะได้ร่ำได้รวย
นี่เจ้าของเฮือนมาเนี่ยเจ้าเจ้าของเฮือน
ปลาปลาน้ำของหมด
เจ้าของเฮือน
มาซุปกันอีกแล้วมาซุปเด้อบ้านนี้เด้อมาขนาด
ประจำนี่
ส่งมาจากน้ำของแล้วน่ะ
คนคนคนไม่ได้มักซุ่มโต๊ะเก้าอี้นี่มันหมาน
มามามาถ่ายดอกไม้กับมายองอยู่มันยองอยู่นี่
อันนี้กับป้าอันนี้กับป้าใหญ่
อันนี้ป้าใหญ่เนาะโอ้ป้าใหญ่เนาะเคยไปเจอที่บึงกาฬ
นอนลาเต้
มาซุปกันทุกมือ
อันนี้สาวเลย อันนี้สาวเลยนะ
นี่สาวเลยยังรอ เดี๋ยวเปิดให้สาวรอให้รอฟังจะหน่อยนี่เออ
อันนี้ก็สาวบึงกา
นี่สาวบึงกาฬเฮ้ยปั่นได้หนังแบบนี้
อันนี้สาวบึงการเมืองพญานาค
วันนี้กินที่โดนเต้นบอกคนเนี้ย
อันพญานาคพ่นไฟ
บ้านห้วยเชือก
เออพสินอนเต้นสีสีรับเนาะนอนเต้นนี่เนาะถึงรับถึงเต้นนี่นะ
มึงเต้นมึงเต้นกลางไว้พุ่นละ
ดอนยม
จำได้แต่ว่าห้วยเสื่อมเขาเคยไปนอนแล้วเขาเคยไปนอนบ้านห้วยเสื่อมแล้ว
ประมาณเที่ยงมาค่ะมื้อนี้มีคนขับรถให้พี่ย่านเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
งานเรียกปีใหม่ครับผม งานเลี้ยงสวัสดีปีใหม่ กินไอ้หลังปีใหม่ไม่ได้กินกันนะมารวมกัน
จักเทื่อเดียวเบิ่งเดี๋ยวไป เอ้าพ่อพันไปรถลูกเกียรติเที่ยวที่ไหนถามหารถลูกเกียรติ
มากับมาแบบเงาๆดิมันนะประพันธ์กันได้แบบสดชื่นเลยยังไงแล้ว
รีสอร์ทเขาเปิดรีสอร์ทเป็นนอนรีสอร์ท
ฮะ
ป้าหยิบที่ช่วยหน่อยที
ที่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยค่ะ
ชื่อ
บอกไปเลย
เอาเสาเลย
ว่านะ
เอาเสาเลยมาจังหน่อยผู้เสาเลยนะ
ต้องอ่ะเนอะน่าสาวเลยอยู่นี่
เสาเลยมวนบ่
มวน
มวน <laughs> มวนเนาะบ่มวนก็คือกันเนาะ
สาวสาวเลยยังรอเพลงอย่างก็
ขวัญตินลูก
ตึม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 
อะไรก็รู้เกียรติ
ตึมตึมฮะกันตึม
ถ้าเคยนอนน้ำกันถ้าบ่นอนมันก็นอนบ่หลับเด้อหนูกับนี่คือกัน
ห้ามไม่ได้หรอกเนี่ยขวัญ
ถ้าถ้าบ่นอนน้ำกันแล้วจะคืนมามันมันเอาเคยขวดที่กันเฮ็ดนะมันนอนบ่หลับนอนหลับยากเด้อ
ไปใส่เขาก็ว่าคือกัน
เอาเนาะคู่คู่คู่
เขาว่าคือกัน
คู่บุญบารมีคู่แท้
บอกแล้วมันเศร้าเรื่องมันเศร้าเล่ามันเลยหวานตอนนี้
ดู
เบียร์
ดูบ้านเขากินเงี้ยน้องออมเขากินข้าวปุ้นครับนี่นะ
ทีนี้ชีวิต
แม่กับลูกเลี้ยงแซ่บแม่กับลูกนี่ก็ได้
แม่กับลูกนะ
ฟังสิว่าเดี๋ยวก่อน
ครับ
มันจะเขียนป้ายติดอกหักพักบ้านนี้
ได้กินตำบักหุ่งก็ข้าวปุ้นนี่นะโอ้สุดยอดแล้ว
บ้าน
ไอ้พัดมีอีกพัดมี
คนอกหัก
ผัดหมี่บ้านบ้าน
คล้ายผัดหมี่
คนอย่างพ่อบ้านเห็นว่า
พัดมีอีกครับตำบักหุ่ง
เออคน บ้านนี้ป้ายใบคน
มันจะเขียนป้ายติด
คนหักพักบ้าน
ผัดเปล่าๆก่อนนะ แล้วค่อยแบบน้ำซุปแบบ
จานตัวเอง
แบบเงียบ
พวกเกรดเขาดีเลยเนาะ
นี่แหละของกินบ้านเฮานั่นน่ะไปนั่งกินกับนาย
นางกำลังยาก
บ่บ่แซ่บ
ที่นั่งเราได้ก็ที่เราเดินไปเนาะ
ทางทางที่เพิ่นก็ว่าเต็มที่เต็มที่สบายเนาะมันบ่แซ่บนะจังไดก็บ่ฮู้เนาะทางทางที่มีคนเสิร์ฟคือกันไปกินร้านนะฮะ
เพลงมีคนเสิร์ฟคุณน้องเท่ให้น้อง
มันก็บอกบ่คักอีแล้วว่าบ่เจ้านาย
มันบ่แซ่บ
เนาะที่นั่งไทยใดบ่
แต่เพิ่นน่ะเว้ย
ที่มันอันนั้นอ่ะอุ่นๆแล้วปะ
กำลังกำลังโซกันกำลังโซคนละแก้วครับกำลังโซกันคนละแก้ว
ไปส่ง
หน้าน้ำหน่อย
รุ่นบัดนี้รุ่น
ครับผมคลิปนี้
แถวกลัวเขาเมาเหล้าเมาเหล้านี่แหละเลิกเลยแหละ
ไอ้มึง
โอ้มแก้วมาโอ้ยยัง
ก็บอกว่า
นี่น้ำหวานเด้อนี่นะน้ำหวาน
โอ้น้ำหวานเต็มมือนี้
รถ
นี่น้ำหวานเต็ม
รถมันสี่ล้อไม่ใช่รถสองล้อ
น้ำส้มผสมโซดา
เมื่อนี้เมื่อนี้ไปเห็น
หล่อไหม
ประตูเออ
เมื่อนี้เมื่อกี้เมื่อไอ้
ไม่ใช่
ไปถึงบ้านไม้ปองไปเห็นรถ
ไปมา
คันรถบีเอ็ม
พันสองร้อย
พันสองร้อยซีซีเนาะ
รวยรวยสวยสวย
เพิ่นมาจากพิษโลก
รถรถรถเก่งอะฮะ
เอาลบลบ
รถมอไซค์นี่แหละรถที่แบบนี้แหละ
บิ๊กเป็นรถบีเอ็มใหญ่ๆให้บอก
อ่าบิ๊
รถรถเฮ้านี่ขายสามสี่คันสู่คันเดียวนี่ไม่ได้เนาะ
บิ๊กไบค์เพิ่นน่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อตัวจ